ครับปัญจรัตน์แปดแปดนะครับพี่น้องครับสามสิบหกสิบขึ้นเลขกำกับนะครับ ปัญจรัตน์แปดแปดนะครับ
กับขออนุญาตนะครับขออนุญาตกัน ขึ้นสูงสูง ลงตาตา ตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอที่นั่ง ปัญจรัตน์แปดแปดจงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ลูกป้า ไปลูกป้าที่นี่เลยนะครับ
อาอากาศดีมากๆที่นี่เลย
สุดยอดมากๆนะครับการเดินทางนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับจังหวัดแรกนะครับปัญจรัตน์แปดแปดนะครับ
เดือดน้ำกินสูง
ล่างไปลูกล่างไป ข้อสูข้อโจดีมากๆเลยนะครับ
โยกขาบอกอยู่ออกนอน บอกว่ามาทำที่ ลำที่ วางหางนิ่ง ลำยางออก ก็ดีครับ ปลายหาง หางดี
หางดีมากๆนะครับพี่น้องครับปัญจรัตน์แปดแปดนะครับ
มีไหลเรื่องเมฆ
นะครับสุดยอดมากๆนะครับที่งาน ปัญจรัตน์แปดแปดนะครับ
เบา คือช่างนี้งามแล้วงามเร็วมาก
นะครับ จังหวะแรกสุดยอดมากนะครับปัญจรัตน์แปดแปดนะครับ อ่ะ
เบาเบาลงเบาเบากินได้สูง
ครับ เสือแซมนะครับพี่น้องครับปัญจรัตน์แปดแปดนะครับอ่ะ
แม่นครับไม่ใช่ ครับของเขาดี
เป็นไงครับเสียครับปัญจรัตน์แปดแปดครับ
มันเป็นสูตรของทางร้านเพิ่น
โอ้ย
เอามาจุด ผ่านไปไม่ผ่าน
สุดยอดมากๆเลยครับทีดีเลยนะครับ
รถไฟมา
กับตอนนี้แปดสิบ เบิ่งควันกลมๆครับเอาไว้ข้างบนครับ
ชนะคือเก่าเว้ยผมไป
ใบใจ สามร้อยครับ ครับ เขียวปั้งที่สามเล็บท่าน
ครับเบานะครับพี่น้องครับหางของปัญจรัตน์แปดแปดนะครับนี่
ไปเลขศูนย์นั่นเด้อเลข คุมควันนั่นเหยียบด้านขวาของฝาขาวแจ่มนะครับ
คนคือเลขศูนย์กับว่าเนี่ยเว้ยใส่เลขศูนย์มันบ่
เออควันคือเลขศูนย์นั่นแหละสามสีผ่านไป
นะ
เตรียมโตเขาก่อนเท่า หาสีผ่านไป
โอ้ย
ขาสี่ร้อยนิดเดียว
บ่มัน รอรอแปดแปดสี่ร้อยเหมือนกันนะ
แต่แปดสี่ร้อย
นะครับเกิดลงมาในเท่าข้างล่างนะครับภาคล่างนะครับก่อนยังไงนะครับ ใกล้จะกระทบไปไม่สูงแล้วนะครับ นะครับไปไม่สูงนะครับ
สามต่อศูนย์มัด
สามลงมา ตึ้ง สามร้อยเก้าสิบห้า